สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยกับผมฟิโอกันอีกรอบนึง วันนี้ก็ มานั่นเกม Minecraft อีกแล้ว ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมกันแล้วด้วยก็ ดีใจกับคนที่ปิดแล้วด้วย ก็คนนี้ยังไม่ปิดก็ช่างแม่งมัน ง่ายๆ ก็ตอนนี้เสียงยังไม่ได้พอครับอยู่ ก็ที่ผมจะถ่ายคลิปนี้ไว้นี่ก็ ถ่ายกันไว้เผื่อผมอัปเดตเวอร์ชันแล้ว map หายเข้าเล่นไม่ได้ เดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์ ถ้าหลายคนได้ดูคลิปแล้วก็ ผมได้ จับม้าเสกของให้มันสักสองอย่างแล้วก็เรียกมันว่าไอ้ไข่ดัน อันนี้คือบ้านของผมนี่ แล้วก็ผมก็ไปสร้างรั้วพวกนี้เพิ่ม นี่ รั้วพวกนี้ปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวเดินลงชั้นล่างกัน นี่ ก็คลิปที่มันไม่มีตรงนี้ใช่ไหมผมก็ทำให้มีปุ๊บเจาะเจาะไปมาปุ๊บ นี่มีนี่ด้วยนี่ ผมจะพาไปดูฟาร์มวัวกับฟาร์มฟักทองฟักทองผมเจอตรงนู้น ที่ผมไม่ได้ฟักทองนี่ผมจะฆ่ามันเนี่ย เอาไปเลยค่ะเพราะคลิปนี้ผม ไม่มีเวลาถ่ายเพราะผมจะต้องเคลียร์ตัวเกมนิดหน่อย ไปเดี๋ยวเนี่ยมีทางขึ้นเลยนะเดี๋ยวก่อน ถ้าหลายคนสังเกตว่าตรงนี้มันเคยมีพื้นหญ้าอยู่ ไม่มีพื้นหญ้าอยู่ตรงนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไม อ๋อ ผมเสกมาแล้วก็ปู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 แปะไปไม่ให้มีหลุม นี่ อันนี้คือฟาร์มของเจ้าไข่บ้านของเจ้าไข่ดันมัน บักไข่ดันยังอยู่ไหม ของอ๋อไข่ดันว่าไอ้กู ไข่ดันไม้ที่เดินช้ามากแต่กระโดดมากเลย เลือดเยอะด้วย นี่คือฟาร์มข้าวที่ผมสร้างไว้ นี่ แต่ก่อนตรงนี้เคยมีถ้ำก็เหมือนเดิม เฟกเหมือนเดิม อันนี้คือทางที่ผมทำไว้ ทำไปไหนเหรอ อ่างน้ำจากุชี่ไงลูก ก็หลายคนเห็นทางว่าทางไม่เหี้ยมากก็ขอโทษด้วย นี่อ่างจากุชายหัวชี่ นี่ อ่างจากุชี่ นี่ฟิน โปรแกรมแสงนี่ผมก็เสกเหมือนกันพวกเนี้ยทำเองในโหมดอมตะหรือเรียกว่าครีเอทีฟเนี่ยทำเองหมดเลย ก็เหมือนกับของใครก็ต้องขอโทษด้วย เนี่ยแหละอาจจะกุดช่วยหัวชี้ น่ะ หลายคนก็ไม่เห็นจุดสังเกต ใหม่ของหลังคาบ้านผมใช่ไหม อ๋อไอ้เหี้ยมืดแล้ว <laughs> ก็มีคำหยาบ ไม่ว่ากันน้อยที่หลุดมาก็ขอโทษ มันณที่นี้ด้วย อันนี้คือ นี่หลังคาบ้านโอ้ อย่างป้อมปืนเลย ไปไปเดินตรงไป นี่ออกไป มันเป็นผลดีอย่างคือวิ่งลงกระไดโคตรเร็ว นี่คือเดิน นี่คือเดินขึ้นกระไดแล้วดูวิ่ง นอน ก็มาคุยกันอีกเรื่องนึงคือ ที่ผมหายไปนานคืออะไรรู้ไหม หนึ่งลืมสองขี้เกียจ แค่เนี้ย มุงเหมืองไม่เคยลงเลยขุดแต่หงแต่หินเนี่ยใกล้หมดบ้านแล้วนะหินเนี่ย น่าจะหมดแล้ว ถ้าผมอัปเดตเวอร์ชันแมปไม่หาย ผมจะมาสอนใช้ Command Block ใน อีกโลกนึงนะ ก็ตอนนี้ขอกราบลาไปก่อน สวัสดีครับ ก่อนอีกอย่างคือไอ้นี่คือบ้องกัญชานะไม่ใช่คบเพลิง ลาก่อน